สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีนะคะ ของปีการศึกษา 2564 ค่ะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะ ส่งผลให้การจัดการเรียนการสอนนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นกิจกรรมบางอย่างหรือภาระงานส่วนใหญ่นะคะ จะตกไปอยู่ที่ผู้ปกครอง ซึ่งในส่วนของโรงเรียนนั้นต้องกราบขอบพระคุณ และก็ขออภัยในโอกาสเดียวกันนี้เลยนะคะ ว่าอาจจะมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปบ้างนะคะ ก็คงจะเข้าใจกันนะคะ ระหว่างบ้านและโรงเรียนค่ะ ส่วนสัปดาห์ต่อไปนั้นนะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายค่ะของภาคเรียนนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เป็นกิจกรรมการประเมินและเยี่ยมบ้านสารสัมพันธ์นะคะ โดยขอความกรุณาท่านนะคะ ได้กรอกแบบในข้อมูลการเยี่ยมบ้านนะคะ ซึ่งคุณครูประจำชั้นจะส่งให้ท่านในรูปแบบของออนไลน์นะคะ แล้วก็จะขอให้คุณครูประจำชั้นนะคะ ได้เข้าไปบันทึกภาพกับครอบครัวกับเด็กๆ เป็นรายบุคคลนะคะ ดังนั้นก็คงจะขอความร่วมมือในสัปดาห์หน้านะคะ ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนในการประเมินเยี่ยมบ้านสารสัมพันธ์นะคะ ส่วนรูปแบบการประเมินนั้นนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของคุณครูประจำชั้นนะคะ ซึ่งคุณครูประจำชั้นจะบริหารจัดการชั้นเรียน แล้วก็ติดต่อสื่อสารกับทุกท่านเองนะคะ ส่วนกิจกรรมที่เราจะนัดหมายต่อไปนะคะ ก็ขอให้ส่งกิจกรรมใบงานทั้งหมดนะคะ กิจกรรม Learn at Home ทุกชุด หรือแบบฝึกใบงานที่คุณครูมอบให้ไปนั้นนะคะ ขออนุญาตเลื่อนไปส่งเป็นวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 นะคะ และกิจกรรมในเรื่องของการนัดหมายการรับเงินค่าอาหารกลางวันของเด็ก และรับนมจำนวน 68 กล่องนะคะ ก็จะมีการแจ้งให้ท่านทราบในไลน์กลุ่มต่อไปนะคะกำหนดการประถมนิเทศค่ะ จะเป็นวันที่ 8 พฤษภาคม 2565 นะคะ ก็จะมีหนังสือแจ้งเชิญ แล้วก็ย้ำเตือนให้ท่านผู้ปกครองได้ร่วมกิจกรรมนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอกาสนี้นะคะ ในนามของหัวหน้าศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่าน เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่มีส่วนร่วมทำให้การขับเคลื่อนทางการศึกษาของศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบโรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีของเรานะคะดำเนินการไปอย่างเรียบร้อยนะคะ จนถึงวันนี้ได้นะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่เปิดเทอมนะคะ ซึ่งมีกำหนดวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ค่ะ ส่วนจะเป็นรูปแบบใดนั้นนะคะ ทางโรงเรียนจะติดต่อท่านเป็นระยะระยะ หรือท่านสามารถติดตามข่าวสารของโรงเรียนได้ทาง Facebook โรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีนะคะ ขอให้ท่านติดตามในช่องทางนั้นได้อีกทางหนึ่งนะคะ โอกาสนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่เปิดเทอมนะคะ